สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Phornthip Manathub นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉัน จะมานำเสนอผลการปฏิบัติสหกิจศึกษา โดยหน่วยงานที่ฉันได้ไปฝึกนั้นก็คือมิวเซียมสยามค่ะ ค่ะมิวเซียมสยามนั้นเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือว่าสพร.มีการนำเสนอแล้วก็การสร้างแนวคิดและภาพลักษณ์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ค่ะ โดยมีการจัดนิทรรศการที่เน้นการเล่าเรื่องให้มีความน่าสนใจ รวมทั้งการนำเสนอด้วยรูปแบบที่สร้างสรรค์ค่ะ โดยจะประกอบไปด้วยนิทรรศการถาวร นิทรรศการหมุนเวียน แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆค่ะ โดยในการไปฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้อยู่ในฝ่ายของวิชาการค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นฝ่ายนิทรรศการและกิจกรรมค่ะ โดยหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นการค้นคว้าข้อมูล หรือว่าการเขียนคอนเทนต์เป็นบทความสั้นๆนะคะ แล้วก็ ดิฉันก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่จริงเพื่อเก็บข้อมูลหรือว่าสัมภาษณ์ บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับ นิทรรศการที่จะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือ นิทรรศการที่เกี่ยวกับถนนราชดำเนินค่ะ ได้รับนะคะก็คือการเรียนรู้การทำงานเป็นทีม ได้รับประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ใหม่ๆหลายอย่างจากพี่เลี้ยงที่อยู่ในฝ่ายค่ะ แล้วก็ได้เป็นสตาฟช่วยงานวันเด็ก หรือว่างาน Lit Fest หรือว่าการช่วยงานสัมมนาต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อภาคนิพนธ์ของฉันนะคะ มีชื่อเรื่องว่าการนำเสนอประวัติศาสตร์ไทยผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในนิทรรศการถอดรหัสไทยของมิวเซียมสยามค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนั้น เพื่อศึกษาการนำเสนอประวัติศาสตร์ไทยผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในนิทรรศการถอดรหัสไทยของมิวเซียมสยามค่ะ ค่ะสำหรับตัวนิทรรศการถอดรหัสไทยนะคะ เป็นนิทรรศการถาวรที่ต่อเนื่องมาจากนิทรรศการเรียงความประเทศไทย โดย นิทรรศการนี้นะคะเป็นการเล่าเรื่องความเป็นไทยผ่านมิติต่างๆค่ะ เช่น สถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ ประเพณีวัฒนธรรม อาหารการกิน การแต่งกาย เป็นต้นค่ะ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 14 ห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนั้นจะมีวัตถุจัดแสดง แล้วก็วิธีการนำเสนอที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ค่ะ โดยห้องแรกนะคะ มีชื่อว่าห้องไทยหรือเปล่าค่ะ เป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับ การชวนการตั้งคำถาม ความคิดเห็น หรือว่าการหยิบยกเอาปรากฏการณ์ความเป็นไทยที่เป็นข้อถกเถียงในสังคมค่ะ เช่น เลดี้กาก้าสวมชฎา หรือว่านักแสดงหน้าฝรั่งเล่นละครไทยนั้นเป็นไทยหรือเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่2นะคะมีชื่อว่าห้องไทยแปลไทยค่ะเป็นห้องที่จัดแสดงที่เต็มไปด้วยตู้โชว์ลิ้นชักแล้วก็ภายใน ลิ้นชักนะคะก็จะมีการนำเสนอประเด็นที่เกี่ยวกับ สิ่งของตัวแทนความเป็นไทยในแต่ละยุคสมัยค่ะโดยสิ่งของเหล่านี้จะส่งผลถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยในปัจจุบันค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่3นะคะห้องไทยตั้งแต่เกิดเป็นห้องที่จัดแสดง เกี่ยวกับการพัฒนาการความเป็นไทยที่นำเสนอเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์และสิ่งแสดงความเป็นไทยในสมัยต่างๆทั้งหมด9สมัยด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่4นะคะก็คือห้องไทยสถาบันค่ะเป็นห้องที่นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับสามสถาบันหลักก็คือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะโดยจะทำในรูปแบบของเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ค่ะสำหรับห้องที่5นะคะก็คือห้องไทยอลังการค่ะเป็นห้องที่จำลองบรรยากาศของท้องพระโรงหรือว่าพระที่นั่งนะคะเพื่อแสดงถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยแล้วก็สะท้อนถึงความหมายความศรัทธาแล้วก็คติฮินดูรวมถึงความเชื่อ พระพุทธศาสนาที่มีผลต่อสถาบันกษัตริย์ค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่6นะคะก็คือห้องไทยแค่ไหนค่ะเป็นห้องที่นำเสนอเกี่ยวกับความเป็นไทยผ่านเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายค่ะที่จัดแสดง โดยหุ่นเสื้อผ้านะคะที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นไทยในรูปแบบต่างๆค่ะที่วางกระจายอยู่บนฐาน เกลียวก้นหอยนะคะจากสูงลงมาต่ำค่ะเพื่อแสดงถึงสถานะแล้วก็ลำดับความเป็นไทยค่ะ ค่ะห้องที่7นะคะห้องไทยโอลี่นะคะเป็นห้องจัดแสดงที่เกี่ยวกับการรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เราเห็นกันคุ้นตาในชีวิตประจำวันค่ะเช่นถุงหิ้ว กาแฟผูกหนังยางหรือว่า รวมถึงไฮไลท์เด็ดนะคะก็คือแม่เอิบซับค่ะที่เป็นหุ่น นางกวักยักษ์สูงกว่า4เมตรค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่8นะคะห้องไทยอินเตอร์ค่ะเป็นห้องที่นำเสนอ ประเด็นมุมความเป็นไทยของสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันในสายตาของชาวไทยกับชาวต่างชาติค่ะเช่น เรือสุพรรณหงส์คู่กับเรือหางยาวอะค่ะแล้วเพื่อ หรือว่าจะเป็นผลไม้แกะสลักคู่กับผลไม้รถเข็นค่ะเป็นต้นค่ะสำหรับห้องที่9นะคะห้องไทยวิทยาเป็นห้องที่จำลองบรรยากาศห้องเรียน4ยุคสมัยด้วยกันค่ะได้แก่ยุคเริ่มต้นประชาธิปไตยความเป็นไทยยุค 2500 หรือว่าความเป็นไทยยุคโลกาภิวัตน์แล้วก็ความเป็นไทยยุคพอเพียงค่ะ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมที่ถูกสอดแทรกไว้ ผ่านการศึกษาหรือว่าแบบเรียนค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่ 10 นะคะ ห้องไทยชิมค่ะ เป็นห้องที่พาไปเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของอาหารไทยขึ้นชื่อต่างๆค่ะ เช่น ต้มยำกุ้ง ส้มตำ หรือว่าผัดไทยค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่ 11 นะคะ ห้องไทยดีโคตรค่ะ เป็นห้องที่นำเสนอพัฒนาการความเป็นไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอื่นค่ะ เช่น พระปรางวัดอรุณ หรือว่าตัวอักษรไทยค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่ 12 นะคะ ห้องไทยเชื่อค่ะ เป็นห้องที่รวบรวมเกี่ยวกับ วัตถุด้านความเชื่อของเมืองไทยค่ะ ที่ครอบคลุม หลากหลายศาสนาค่ะ เช่น ผี พุทธ หรือว่าพราหมณ์ค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่ 13 นะคะ เป็นห้องไทยประเพณีค่ะ เป็นห้องที่จัดแสดงในรูปแบบของโกดังเก็บของค่ะ โดยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณี เทศกาล และมารยาทผ่านเกมค่ะ เพื่อจะทำให้เราเข้าใจ เรื่องราวได้สนุกยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับห้องสุดท้ายนะคะ ก็คือห้องที่ 14 ห้องไทยแชะ เป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพนะคะ ที่นำเสนอประเด็นความสำคัญของการถ่ายภาพค่ะ ที่เป็นหลักฐานที่บ่งบอกความเป็นไทย และทำให้เรารู้จักผู้คนและบ้านเมืองในยุคสมัยต่างๆ ได้ชัดเจนที่สุดค่ะ จากการวิเคราะห์สามารถสรุปผลการศึกษาได้ว่า ในห้องจัดแสดงทั้ง 14 ห้องของนิทรรศการถอดรหัสไทยนั้น เกือบแทบทุกห้องจะมีการนำเสนอเนื้อหาความเป็นไทย ที่ล้วนเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ทั้งสิ้นค่ะทำให้สามารถแบ่งได้ 5 ประเด็นดังนี้ 1. สถาบันกษัตริย์ที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับด้านการเมืองการปกครอง 2. สถาบันกษัตริย์ที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับด้านศาสนาและความเชื่อ 3. สถาบันกษัตริย์ที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับด้านสังคมวัฒนธรรมประเพณี 4. สถาบันกษัตริย์ที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว 5. สถาบันกษัตริย์ที่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับด้านสถาปัตยกรรมค่ะ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่านิทรรศการนี้ประสบความสำเร็จในแง่ของการนำเสนอประวัติศาสตร์ไทย ผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์กับความเป็นไทยค่ะ เพราะว่าสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นศูนย์กลางของอำนาจทั้งปวง และหยั่งรากลึกทุกชนชั้นอาชีพ โดยอาจจะมีองค์ประกอบสำคัญต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งถูกหล่อหลอมผ่านระบบกษัตริย์นั่นเองค่ะ อีกทั้ง ยังมีอิทธิพลต่อจิตใจและทำให้เราถูกปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีต่อสามสถาบันหลัก ได้แก่ สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะสถาบันกษัตริย์นั้นมีความสำคัญมากที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ในการศึกษาครั้งนี้เป็นเพียงการศึกษาในประเด็น การนำเสนอประวัติศาสตร์ไทย ผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ในนิทรรศการถอดรหัสไทยของมิวเซียมสยามเพียงประเด็นเดียวค่ะ จึงควรมีการศึกษาหรือว่าต่อยอดในประเด็นอื่น ๆ ต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ